แต่ก่อนนะเตี่ยก็เป็นคนใจดีชอบแถม แล้วมาตอนหลังพี่ก็ตามเตี่ยพี่ก็ชอบแถมชอบแบบให้เยอะๆกลัวเขากินไม่อิ่มเตี่ยเคยสอนมาไว้ว่าอย่าไปขายแพงมันบาปต้องเอาเยอะๆให้เขาไปอิ่มๆชาวบ้านบางทีก็มาซื้อ10 20แต่ก่อนนู้นก็มีคนมาซื้อ100ถุงก๋วยเตี๋ยวต้มยำ100ถุง ก็แตกต่างหนึ่งความสะอาดนะทุกอย่างของเราสะอาดหมดคือของเราไม่มีแมงวันตอมทุกอย่างผักมาแล้วทำแล้วใส่ตู้หมูทุกอย่างหั่นแล้วทำแล้วใส่ตู้แข็งหมดเลย สวัสดีค่ะเจ๊หลังเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวลุงจวนค่ะอายุ59แล้วเตี๋ยเปิดตั้งแต่พ.ศ. 2507 ตอนนี้ก็น่าจะ60 ปีได้แล้วมั้งก็ขายคู่กับเตี๋ยมาเลยก็คิดว่าเราอ่ะคือชอบทำอาหารอะไรที่ดีๆอ่ะชอบให้ลูกค้าแล้วเราก็ชอบแบบแถมแจกแจกอะไรแบบนี้ลูกค้าก็เลยเยอะ แต่ก่อนเตี่ยมาอยู่ที่นี่นะตั้งแต่เป็นป่าไม่มีบ้านคนหรอกน้อยเตี่ยก็ต้องแบบให้แม่ไปหาซื้อไก่บ้านนะตามบ้านที่คนรู้จักตอนนั้นก็หมูหายากมากแล้วมาตอนหลังก็มีรถแม่ก็เลยนั่งรถไปซื้อหมูที่ชลบุรีแล้วก็เริ่มมีหมูมาขายด้วย แต่ก่อนนะเตี่ยก็เป็นคนใจดีชอบแถมแล้วมาตอนหลังพี่ก็ตามเตี่ยพี่ก็ชอบแถมชอบแบบให้เยอะๆกลัวเขากินไม่อิ่มเตี่ยเคยสอนมาไว้ว่าอย่าไปขายแพงมันบาปต้องเอาเยอะๆให้เขาไปอิ่มๆก็ขายเรื่อยๆก็ไม่ถึงกับดีมากแต่ก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำดัดแปลงแบบเอากุ้งตัวใหญ่หน่อยกระดูกชิ้นใหญ่หมูเด้งชิ้นใหญ่ใส่เนื้อให้เยอะจนมาตอนหลังเนี่ยขายดีมาก ถ้าคนมาจากที่อื่นเขาก็ชอบทานเกี๊ยวปลาหมูเด้งกระดูกอ่อนอันนี้คือแบบมันน่าทานแล้วมันอร่อยหาทานยากพูดง่ายๆอ่ะก็มีเล็กยำหมูเด้งสาหร่ายมีเหลืองต้มยำกระดูกและเกาเหลาต้มยำรวมมิตรชาวบ้านบางทีก็มาซื้อ10 20แต่ก่อนนู้นก็มีคนมาซื้อ100ถุงก๋วยเตี๋ยวต้มยำ100ถุงก็แตกต่างหนึ่งความสะอาดนะทุกอย่างของเราสะอาดหมดคือของเราไม่มีแมงวันตอมทุกอย่างผักมาแล้วทำแล้วใส่ตู้หมูทุกอย่างหั่นแล้วทำแล้วใส่ตู้แข็งหมดเลย เราก็ต้องแบบมีความคิดดีจิตใจดีอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็อดทนแล้วเราก็สู้วันนี้เราไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีแล้วเราคิดแบบนี้มันก็จะดีไปเอง ก็ขอฝากร้านลุงชวนนะคะเป็นร้านเก่าแก่เปิดมาประมาณ60 ปีแล้วอาหารอร่อยเชิญชวนมาทานนะคะร้านตั้งอยู่ที่ตลาดล่างอำเภอปลวกแดงค่ะร้านเปิดตี 5ถึงบ่าย 4 โมงวันหยุดก็แล้วแต่เราถ้าเราจะไปธุระเราก็หยุดเพจก๋วยเตี๋ยวลุงจวนชามกะละมังค่ะ search มาก็มาถึงร้านเลยค่ะขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวลุงจวนชามกะละมังนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาในระหว่างนี้ช่วงเทศกาลก็พาพี่น้องแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ